สวัสดีค่ะ โบค่ะ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะคะ และวันนี้ค่ะโบก็มีรถสวยๆ มาฝากแฟนเพจทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โบมาพร้อมกับ ECO Car แนวสปอร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นแฮชแบ็กนะคะ มาพร้อมกับรุ่น Suzuki Swift นะคะ 1.2 GL ค่ะ รถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นปี 2013 นะคะ คันนี้นะคะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงเหนียวซับนะคะ สีแดงเหนียวซับ สีแดงเรียกซับนะคะ เป็นสีเดิมนะคะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ไม่เคยผ่านการทำสีใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยพร้อมๆกันเลยนะคะ
Billies up, young blood gang nigga, what the fuck, they fuck a crip. See a sand walker, shoot him in his lip. Oh shit, got his baby mama sucking dick for a tip. Yeah, I'm 5'9", bitches prime time for Leo Brim. Brim Leo, my ape will shoot you 9 times. 69, it was good. 93 was even better. Rip that down on my bitch and make that pussy even wetter. Brim Leo, on my apes, they gon' say filet Brim, Brim Leo. On my apes, they gon' say filet Brim, Brim Leo. On my apes, they gon'
และสำหรับคันนี้ค่ะเป็นกระจังหน้าเป็นแบบตะแกรงเป็นชั้นแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับตัวรังผึ้งนะคะ ให้อารมณ์แบบแนวสปอร์ตมากๆเลยนะคะ และสำหรับคันนี้ค่ะมีชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ด้านข้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้เนาะที่แจ้งว่ายังไม่เคยผ่านการทำสีนะคะ เราจะมีรอยขีดข่วนรอบตัวรถนิดหน่อยนะคะ เป็นรอยข่วนเล็กๆ เหมือนรอยเล็บแมวนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก่อนส่งมอบแก่มือลูกค้านะคะ เราก็จะมีการขัดเคลือบลงเงาเคลือบมุกให้นะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ มีสเกิร์ตรอบคันมาให้นะคะทั้งด้านซ้ายและด้านขวามาให้เรียบร้อยแล้วเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ให้อารมณ์แนวสปอร์ตมากๆเลยค่ะ และมีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ด้านหลังมาให้แบบนี้นะคะ และสำหรับคันนี้ค่ะเป็นแฮชแบ็กนะคะ ก็จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้แบบนี้เนาะเวลาฝนตกเราก็จะได้ปัดทำความสะอาดได้ง่าย ๆนะคะ เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่เราขึ้นไปอีกนะคะ มีสเกิร์ตด้านหลังมาให้ด้วยเนาะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู ด้านหลังของคันนี้กันนะคะ ค่ะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะคะ ต้องแจ้งก่อนเลยนะคะว่าสำหรับสาวๆนะคะ สาวๆในวัยทำงานนะคะ เหมาะมากๆเลยเนาะเพราะว่าคันนี้นะคะ เวลาจุของนะคะ ยกของขึ้นลงนะคะ ใช้งานสะดวกมากๆเลยนะคะ จับของยกของยกขึ้นลงเนี่ยคือใช้งานสะดวกมากๆ เพราะว่า ด้านหลังของคันนี้นะคะ จะเป็น curve เป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ เวลายกของขึ้นหรือว่ายกของลงนะคะ ยกกระเป๋าขึ้นลงเนี่ยคือสะดวกมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้ และสำหรับคันนี้ก็พับเบาะได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นตัวแฮชแบ็กนะคะ ตัวนี้พับเบาะได้ง่าย ๆเลยนะคะ ก็จะเพิ่ม พื้นที่นะคะ ความจุของเวลาที่ลูกค้าจะจุของเพิ่มนะคะ สามารถวางของได้แนวยาวเลยนะคะ ใครที่ต้องการจุของหรือว่ามีสัมภาระวางกว้างๆเยอะๆนะคะ ก็คือตัวนี้กว้างตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปต่อกันที่ภายในกันค่ะ
Heavy hitter.
Ville boys. You don't want no smoke, don't want no jazz, nigga. Got the fully automatic with the extra mag, nigga. Super Mario, the way I smash, nigga. I be going hard, Draco, put your shit on blast, nigga. 50,000 in the fucking stash, nigga. Got about 100 hundreds in the fucking dash, nigga. If you a op, then we on your
ค่ะและสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวปุ่ม Push Start นะคะ สามารถ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทเนาะถ้ากุญแจรีโมทอยู่ภายในรถนะคะ คุณก็แค่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะสตาร์ทง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวขอเปิดแอร์นิดนึงนะคะ แอร์ยังเย็นเฉียบมากๆเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะ มีแอร์แบ็กด้านฝั่งคนขับมาให้แล้วนะคะ นั่นก็คือถุงลมนิรภัยด้านฝั่งคนขับมาให้เนาะแล้วก็พวงมาลัยเป็น3ก้านแบบนี้นะคะ เป็นแบบ3ก้านแบบนี้จับง่ายๆนะคะ ขับสะดวกสะดวกเลยเนาะและสำหรับคันนี้นะคะเป็นเกียร์ automatic เนาะที่มีปุ่มปรับ เร่งเกียร์นะคะ ก็คือสับเปลี่ยนเกียร์นั่นเองที่ตรงด้านข้างหัวเกียร์แบบนี้นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลย นั่นก็คือคันนี้ยังมี book service อยู่นะคะ ยังมี book service อยู่ เพราะว่าคันนี้เจ้าของเดิมนะคะ รักษานะคะ รักษาดูแลรักษามาเป็นอย่างดีเลยเนาะปกติแล้วเนาะที่เจอมานะคะ รถมือสองจะไม่มี book service มาให้แบบนี้นะคะ แต่ว่าคันนี้ยังมีอยู่นะคะ แสดงว่าเจ้าของเดิมนะคะ รักษามาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวเนาะ และสำหรับคันนี้นะคะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าเนาะปรับกระจกขึ้นลงก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ และตัวนี้นะคะจะสามารถพับหูกระจกมองข้างได้ด้วยเนาะ เดี๋ยวโบจะพับหูกระจกมองข้างให้แฟนเพจทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็คือพับง่ายๆ เพียงกดปุ่มอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าเราจอดในช่องที่แคบนะคะ เพื่อป้องกันนะคะรถรุ่นอื่นนะคะ รถคันอื่นที่จะมาโฉบเฉี่ยว เอากระจกมองข้างของเราไป เราก็พับไว้เลยเนาะป้องกันเพิ่มความปลอดภัยให้เราด้วย เดี๋ยวโบพาไปต่อที่ห้องเครื่องค่ะ ค่ะ และสำหรับ Suzuki Swift 1.2 GL คันนี้นะคะ เป็นรถรุ่นปี 2013 ค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบค่ะ กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 91 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีค่ะ คันนี้นะคะมีระบบเบรกป้องกันการล็อกล้อของเบรกยามเบรกด้วยนะคะ ใช้งานสะดวกมากๆเลยเนาะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องแจ้งก่อนเลยนะคะว่าเป็นรถรุ่นที่มีราคาที่ประหยัดมากๆ และได้รถปีใหม่งวดถูกด้วยนะคะ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงให้คุณลูกค้าแฟนเพจได้ชมความสวยกันอีกรอบนึงเนาะสำหรับ Suzuki Swift 1.2 GL สีแดงเหนียวซับคันนี้นะคะ รถรุ่นปี 2013 ค่ะ ราคาเพียง 289,000 บาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะค่างวดเพียง 5,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะและคันนี้นะคะสามารถออกได้ทุกอาชีพค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานบริษัทค้าขายนะคะหรือเกษตรกรพนักงานบริษัทเนี่ยออกได้ทั้งพนักงานชั่วคราวนะคะหรือพนักงานประจำออกได้หมดเลยรับเงินเดือนเป็นเงินสดหรือผ่านบัญชีก็สามารถออกได้นะคะเอกสารที่ใช้ก็จะมีเพียงทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะและแนบเอกสารที่ใช้ในการประกอบอาชีพถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะแนบหนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนมานะคะออกได้ทุกอาชีพเลยและอนุมัติงานนะคะสามารถรับรถได้ภายใน3วันทำการเท่านั้นค่ะและสำหรับวันนี้นะคะคุณลูกค้าท่านไหนเนาะที่ต้องการจับจองเป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้นะคะแต่ไม่ต้องการเดินทางนะคะเตรียมเอกสารรอโบที่บ้านได้เลยค่ะ inbox เข้ามาแจ้งได้เลยนะว่าต้องการรถคันนี้แต่รอทำสัญญาที่บ้านได้เลยค่ะคุณอยู่ที่ไหนทั่วประเทศไทยนะคะโบไปทำสัญญาให้คุณถึงที่บ้านค่ะและสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่ดูรีวิวนี้อยู่นะคะโบแถมให้ฟรีเลยค่ะประกันช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะประกันช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงค่ะนั่นก็คือช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงไม่ว่าคุณจะรถเสียน้ำมันหมดกุญแจหายนะคะและสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชอบรถคันนี้นะคะ inbox เข้ามาได้เลยค่ะเข้ามาดูที่ร้านก็ได้นะคะที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะหรือจะเป็นที่สาขาของเราได้เลยนะคะที่สาขายโสธรค่ะจะอยู่ที่สี่แยกโรงพยาบาลยโสธรนะคะถ้าคุณใกล้จังหวัดศรีสะเกษนะคะไปที่สาขาศรีสะเกษได้เลยค่ะอยู่ตรงข้ามกับโฮมวันศรีสะเกษนะคะสำหรับวันนี้รถยนต์สวยๆคันนี้นะคะ Suzuki Swift 1.2 GL รุ่นปี 2013 และโบขอลาแฟนเพจทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าชอบ ถ้าคิดว่าใช่ อยากติดตามโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะ